ต้องตากแดดทำไม ไกลก็ไกล จ่ายใกล้ ๆ ที่นี่ True Big Buy ชยางกูล Big Buy รับชำระฟรีสำหรับค่าโทรศัพท์ True Move True Online และ True Vision และพิเศษสุด ค่าน้ำค่าไฟ โทรศัพท์ ที โอ ที บัตรเครดิต เค ที ซี ยู โอ บี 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 เอ อีออน Easy Buy ประกันภัย ประกันชีวิต และอื่น ๆ แค่บิลละ ห้า บาท ต้องตากแดดทำไม ไกลก็ไกล จ่ายใกล้ ๆ ที่นี่ True Big Buy ชยางกูล
ปั๊มบางจากแจ้งสนิท ปั๊มน้ำมันครบวงจร พลังงานสะอาดที่ยั่งยืน ประสิทธิภาพเหนือกว่าด้วยน้ำมันตัวใหม่ไฮดีเซล น้ำมันประสิทธิภาพสูง ราคาเบา สะดวกสบายด้วยร้านมินิมาร์ทสะดวกซื้อ ร้านกาแฟอินทนิน ที่มีกลิ่นหอมละมุนละไม รสชาตินิ่มนวล ด้วยสูตรเฉพาะของอินทนิน ร้านคาแคร์ที่พิเศษด้วยระบบเคลือบสีฟิล์มแก้วแท้ๆ จากแม็กไกวส์ปั๊มบางจากแจ้งสนิท ปั๊มน้ำมันครบวงจร พลังงานสะอาดที่ยั่งยืน ตั้งอยู่ถนนแจ้งสนิท ใกล้โรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์ เปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ปีใหม่นี้มาร่วมกันหยุดความสูญเสีย และเปลี่ยนให้เป็นความปลอดภัย ด้วยวินัยและน้ำใจของทุกคน
ปีใหม่นี้ขับรถดีๆนะครับ
อายุมากแล้วยังไม่รวย จะวางแผนเพื่อวันข้างหน้าอย่างไรดีหนอ ปรึกษา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า ห้า สาม หก สอง ห้า เห็นข่าวอุบัติเหตุแล้วใจหาย ถ้าเราเป็นอะไรไป ครอบครัวจะอยู่ยังไง ปรึกษา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า ห้า สาม หก สอง ห้า ป่วยบ่อยอย่างนี้ ชีวิตมีความเสี่ยง กลัวต้องจากไปกระทันหัน ทิ้งภาระให้คนข้างหลัง ปรึกษา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า ห้า สาม หก สอง ห้า ซื้อของที่มีประกันก็อุ่นใจ ชีวิตเราล่ะ จะมีอะไรประกันว่าเราและคนในครอบครัวจะอยู่ดีมีสุขตลอดไป ปรึกษา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า ห้า สาม หก สอง ห้า พ่อประสงค์จันจำปา สำนักงาน เอ ไอ เอ ถนนเลี่ยงเมือง หลังบิ๊กซีอุบล ใกล้ๆสี่แยกดงอู่พึ่ง
มีประเด็นเรื่องของจระเข้
จระเข้นะฮะ
เออภาษาภาษาอีสานเขาเอิ้นว่าแข่
ปล่อยจระเข้คืน คืน <laughs> คืนสู่ธรรมชาติ
<laughs> ค่ะ เอ่อ ที่ลำยอดโดมนะคะ
เออ โอ้โหเดี๋ยวมีภาพ
อืม
เรียกว่าสดๆจากพื้นที่ด้วยนะฮะวันนี้ชาวบ้านกำลังเดินขบวนกัน
อันนี้เขากำลังรวมตัวกันประท้วง
อืม ประท้วงในเรื่องนี้
อืม ที่สาเหตุที่เขาประท้วงก็คือเขาคัดค้าน
เออ
ไม่ให้มีการเอาจระเข้มาปล่อย
ครับ
เนาะ เหมือนที่คุณสุชัยบอกอะค่ะว่าเป้าหมายของการปล่อยเนี่ยก็คือเพื่อเป็นการคืน
อืม อืม
คืนจระเข้สู่
เป็นความคิดของใครฮะเนี่ยฮะ
ก็นั่นน่ะสิคะกำลังจะถาม
อุทยานหรือเปล่า
แต่ว่าเท่าเจ้าภาพเนี่ยที่ที่เขาจะปล่อยก็คือทางอุทยาน
อืม ฮะ
ยอดโดมอ่ะที่เป็นสถานที่ที่เอ่อเราไปดูปรากฏการณ์กุ้งเดินขบวน
อุทยาน อืม อ๋อครับอ้าวแต่ตอนนี้
อ่าตรงนั้นนะคะ
ทางด้านคุณเอ่อคุณพิกุลสิมมานะครับ ชาวบ้าน
อ่า ตัวแทนชาวบ้าน
แค่ด่อนนะครับ ที่คัดค้านเรื่องของการปล่อยจระเข้ลงลำน้ำโดมอยู่ในสายกับเราแล้วครับ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณพิกุลครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้อยู่บริเวณไหนกันครับ ตอนนี้ครับ
ยินไหมคะ
ได้ยินครับ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินชัดเจนครับ ตอนนี้อยู่แถวไหนครับ ตอนนี้ครับ
อ่าตอนนี้อยู่ที่บริเวณศาลากลางบ้านหมู่สิบแปดบ้านไข่ดอนนะคะ ชาวบ้านกำลังจะรวมตัวกันไปตามที่เขตนัดชี้แจงแล้วนะคะ
อ๋อครับเป็น
อืม
คือคือทางเขตเราทำเรื่องยื่นคัดค้านไป แต่ทางเขตยังไม่ตอบเรามาเลยว่าจะยังไง แต่วันนี้เขานัดไปชี้แจงเรา
ครับ
อืม
เราก็เลยนัดชาวบ้านทุกคนนะคะ เข้าไปชี้แจงชาวบ้านก็ยังรวมตัวกันอยู่ที่หมู่บ้านจะเดินทางกันนัดสิบโมงนี่ค่ะ
ครับ เล่าเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ค่ะ
ย้อนหลังนิดนึงว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงข่าวนี้มันมายังไงแบบไหนฮะ
อืม
เรื่องจระเข้นี่ครับ คุณพิกุล
เออ เรื่องจระเข้นี่นะคะ มีโครงการของเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่ายอดโดมที่เขาจะทำการปล่อยจระเข้คืนถิ่นจำนวนสิบตัว
ครับ ครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นจระเข้พันธุ์ไทยที่เขานำออกมาจากฟาร์ม
ครับ
ที่จะเอามาปล่อยที่บ้านบริเวณบริเวณเขตป่าเขาปล่อยเข้าไปในป่า
อืม
เขา
ลึกนะคะ แต่ว่า
ครับ
แหล่งน้ำชุมชนตรงนั้นมันจะไหลเข้ามาแหล่งน้ำตรงนั้นตรงลำโดมใหญ่มันจะไหลเข้ามาสู่หมู่บ้านของเรา
จระเข้เขาจะเอามาจากไหนนะฮะ
จระเข้เอามาจากฟาร์มเอกชนค่ะ
ฟาร์มเอกชนอยู่อุบลหรืออยู่ที่อื่นไม่ทราบใช่ไหมฮะ
อ่าอ่าจนตอนนี้ไม่ทราบว่าเขานำมาจากฟาร์มไหนนะคะ เพราะว่าก่อนที่เขาจะทำโครง้การเขาไม่มีการประชามติไม่มีการแจ้งชาวบ้านให้รู้เลยผู้ที่ได้รับผลกระทบใกล้ในในลำน้ำใช้ชื่อลำน้ำไม่มีใครรู้ว่าจะปล่อยจระเข้
โอ เออ ครับ
เรารู้อีกทีหนึ่งตอนที่เขาเอาจระเข้มาแล้วเขาไม่ทำประชาคมค่ะเขานำแค่เขาแค่เอาเข้าในวาระหัวหน้าส่วนว่าจะทำโครงการจะทำโครงการน่ะนะคะ
อืม อื
ครับ
มค่ะ
ค่ะ
แล้ว แล้วตอนนี้นี่คืออยู่ในขั้นตอนที่ปล่อยไปแล้วหรือยังไม่ปล่อยหรือยังไงฮะ ขั้นตอนไหน
เขาจะปล่อยวันที่สิบหกนี่ค่ะเขาเขาจะทำโครงการปล่อยวันที่สิบหกมกราคมห้าแปดนี้
โอ้ย
ที่บริเวณท่าน้ำบ้านแค่ดอนแล้วก็จะเชิญผู้สื่อข่าวอเมริกาแล้วก็อธิบดีกรมป่าไม้มาร่วมพิธีปล่อยด้วย
อ๋อ อ๋อ
ทางนี้ทางบ้านเราก็เลยอ่ะเห็นว่ามันไม่ปลอดภัยสำหรับเราคือเราไม่รู้ก่อนที่จะดำเนินโครงการเราเพิ่งรู้ตอนที่เขาเอาจระเข้มาเราเลยจะทำการคัดค้านค่ะปล่อยคือทาง
ครับ อืม อืม
อืม
ดิฉันก็ได้รวมตัวชาวบ้านหลายๆท่านนะคะไม่ใช่การระดมพลนะคะเข้ามาด้วยความสมัครใจคือทุกคนไม่เอาจระเข้
อืมอืม ครับ ครับ
เข้ามาเพื่อที่จะค่ะ
อืม
ครับ
ลงชื่อคัดค้านตอนนี้ยื่นไปที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดศูนย์ดำรงธรรมอำเภอแล้วก็มทบสองสองสำนักเก้านะคะ
ครับ ครับ คุณพิกุลกลัวอะไรบ้างครับ
อืม
ชาวบ้านกลัวอะไรบ้างครับ ถ้าถ้าจระเข้ลงสู่
ชาวบ้านกลัวจระเข้ทำร้ายเราเนี่ยค่ะชาวบ้าน
เอาเห็นว่าเขาไปปล่อยในป่าลึกๆไหมฮะ คุณพิกุลบอกเมื่อสักครู่นี้
ปล่อยห่างจากชุมชนสามสิบกิโลค่ะ
สามสิบกิโล
สามสิบกิโล
อืม
แต่เราก็ยังไม่มั่นใจใช่ไหมคะ
แต่ก็ดูไม่ปลอดภัย
ไม่มั่นใจในความปลอดภัยนะคะจระเข้จระเข้มันมันจะหากินน้ำน้ำมันเป็นจระเข้ฟาร์มน่ะเขาเขาคือไม่มีใครเลี้ยงเขาหนะบริเวณนั้นคือถ้าเขาว่าอาหารตรงนั้นหมดเขาต้องเล่นรนเพื่อที่จะหากินไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
อืม
ครับ
อืม
มันก็ลงมาสู่ชุมชนเราชาวบ้านเราที่ต้องไปหาหอยหาปูนักเรียนของเราที่บางทีเนี่ย
อ๋อ
เออ
ไม่มีร้านอินเทอร์เน็ตเลยนะคะไม่มีร้านเกมเขาต้องไปเล่นน้ำหลังเลิกเรียนที่ลำโดมแล้วก็เสาร์อาทิตย์ต้องไปช่วยพ่อแม่ทำงานที่ที่ต้องข้ามน้ำโดมตรงนี้ไปนะคะ
ครับแล้วทางเขตทางเขตให้เหตุผลยังไงครับเขาเขาจะหยุดไหมครับหรือเขาจะทำต่อหรือว่ามีเหตุผลยังไง
ค่ะ
เราขอคำตอบให้เขาหยุดแต่เขายังไม่ตอบเราเลยตั้งแต่วันที่หกที่ผ่านมาเขาทำหนังสือมาขอชี้แจงกับเราอีกรอบหนึ่งซึ่งแนวโน้มตอนนี้คือยังไงเจ้าหน้าที่ก็ยังยืนยันว่าจะปล่อยนะคะ
ครับวันนี้คือจะเขาเขานัดเราใช่ไหมฮะวันนี้จริงๆแล้วเขานัดเรา
อืม นัดนัดไปฟังคำชี้แจง
เขานัดเราค่ะตามที่เรายื่นคัดค้านไปคือนัดทำความเข้าใจใหม่
โอ้เขาก็จะทำความเข้าใจว่ามีความจำเป็นยังไงปล่อยจระเข้ก็คงไม่ปลอดก็คงปลอดภัยนะอะไรเขาคงจะคุยกับเราแบบนี้วัน
อืม
ใช่ใช่ค่ะจะทำอย่างนั้นเพราะเขาเคยมาทำความเข้าใจกับเราแล้วรอบหนึ่งเมื่อเมื่อที่เรายื่นคัดค้านเมื่อเมื่อวันที่ยี่สิบหก
นี้ อืม โอ้ วันวันนั้นคำพูดวันนั้นคำพูดเขาว่ายังไงบ้างครับคุณพิกุลครับ
มานะคะ คำพูดเขาคือเขาไม่มีไม่มีคำตอบว่าจะปล่อยหรือไม่ปล่อยเพียงแต่ว่าให้เราทบทวนดูใหม่แล้วก็จะทำความเข้าใจใหม่ถามเจ้าหน้าที่แต่ละอย่างเจ้าหน้าที่ไม่สามารถตอบคำถามเราได้เลยคือ
อืม
ตอนนี้ชาวบ้านก็ไม่ได้ถามเยอะนะนะคะเพราะชาวบ้านไม่เข้าใจหรอกหลักวิชาการระบบนิเวศแต่บ้านเรา
เออ
อืม
ก็สมบูรณ์อยู่แล้วแต่ชาวบ้านคือกลัวอย่างเดียวคือกลัวอันตรายจากจระเข้นะคะ
ครับครับ
อื
ชาวบ้านประมาณกี่คนครับที่จะรวมตัวกันวันนี้ครับ
ม
วันนี้ชาวบ้านสองร้อยสามสิบสามสามสิบสามคนค่ะที่เป็นเป็นชาวบ้านที่
อยู่ในหมู่บ้านนี้ทั้งหมดเลยเนาะ
ใช้ชื่อดิ คะ
โอ้
หมู่บ้านแข้ด่อนนี่ใช่ไหมคะ
ค่ะหมู่บ้านเฉลิมกับหมู่หมู่บ้านโดมประดิษฐ์ค่ะมีสองหมู่บ้านนะคะอยู่ในนี้มีสองชุมชนและตอนนี้จะมีชาวบ้านที่หมู่บ้านอื่นติดลำโดมไปร่วมกับเราด้วยเพราะว่าเขาเขาเองก็
อืม ค่ะ เขาก็กลัว อืม
ก็กลัวเหมือนกันนะคะ
ค่ะ คือถามดิฉัน ดิฉันก็กลัวเหมือนกันนะ
ค่ะ
อืม ค่ะ ๆ แล้วคิดว่าถ้าไปวันนี้เนี่ยนะคะ การชี้แจงไม่เป็นที่พอใจอะ จะทำยังไงต่อดีคะคุณพิกุล
เราก็จะเดินหน้าคัดค้านต่อนะคะคือยังไงเราก็ไม่เอาให้ให้ให้เขาทำไงก็ได้กับจระเข้คือขอร้องว่าอย่าปล่อยอย่าปล่อยเราเลยใช่ไหมคะพี่น้องไม่ปล่อยใช่ไหมคะ
อ๋อ <chuckles>
โอ้โห
อืม
โอ้โหเสียงดังมากเลยนะคุณพิกุลฮะสิ่งที่จะบอกกับพี่น้องชาวอุบลส่งท้ายวันนี้คืออะไรครับคุณพิกุลครับ
ค่ะ
เอออยากให้อยากให้เขาเราเราอยากขอความเห็นใจคือให้ทำเป็นฟาร์มที่ที่ที่อื่นเถอะทำยังไงก็ได้ทำยังไงก็ได้อย่าปล่อยจระเข้มาบ้านเราเลย
อืม
อืม
อย่าอย่าปล่อยจระเข้มาบ้านเราเลย
ครับตอนนี้
เออเอา
ไม่เอาไม่เอาจระเข้นะฮะคุณพิกุล
เอาจระเข้ค่ะ
ครับคุณพิกุลไปไปร้องที่ไหนมาบ้างแล้วครับศูนย์ดำรงธรรมแล้วก็ที่อำเภอ
ดำรงธรรมจังหวัดค่ะศูนย์ดำรงจังหวัดศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ
อำเภอ
เขตยอดยอดโดมเองแล้วก็สำนักบริหารพื้นที่สำนักเก้านะคะ
เขตยอดโดมเอง สำนักเก้าเขตบริหารพื้นที่
อ๋อ ไปที่ที่แล้ว
เขา
แล้ว แล้วแต่ละ
อ๋อ
ก็ดิฉันตอนนี้ดิฉันก็
ที่นี่เป็นยังไง?
ฮะ
เอ่อด้วยความที่ว่าเออเราเราเราก็มีอินเทอร์เน็ตอยู่บ้างเราก็ยื่นยื่นศูนย์ดำรงธรรมเอ้ยยื่นตู้ปนหนึ่งหนึ่งหนึ่งของท่านนายก
หนึ่ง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 
อา
ไปแล้วนะ
ด้วยอ๋อครับครับครับ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
โอ้
อืม
เพราะว่าตอนนี้เรื่องอยู่ระหว่างการคัดค้านถ้าเกิดว่าเขายังจะปล่อยอยู่เราก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะก็ต้อง
ครับคุณ ครับ
คือคืออยากให้เขาหาหาวิธีการคุยกับเราใหม่ได้ไหมคือยังไงเราก็ไม่เอาอ่ะทำทำยังไงกับเราก็ได้อย่าปล่อยจระเข้มา
ครับ
อืม
หาเราเลย
ค่ะค่ะ
ครับครับ
อ่ะ ยังไง เอ่อ ความคืบหน้านะคะ หลังจากที่เข้าไปคุยกับทางเขตแล้วเนี่ยนะคะ เอ่อ ขอความกรุณาแจ้งคืบหน้าหน่อยนะคะ คุณพิกุลคะ
ครับครับ
อ่าสิบโมงใช่ไหม
ได้ค่ะเลยจะนำเรียนให้ทราบนะคะคือเราอยากให้นักข่าวมาทำข่าวเราบ้างคือเห็นใจเราหน่อยเราชาวบ้าน
จ้ะ โอ้
ครับ
ไม่มีไม่มีความรู้ทางด้านวิชาการสู้เขาไม่ได้หรอกค่ะเรื่องเรื่องความปลอดภัยเนี่ยเรื่องอะไรเนี่ยเขา
อื ม
อืมอืม
จะอ้างหลักวิชาการอย่างเดียวนะคะ
อื
เออก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจอยู่นะ
มครับ ครับครับคุณพิกุลถ้า
อ่า
วันนี้คุยแล้วได้ผลยังไงบางทีพรุ่งนี้เราอาจจะต่อสายคุยกับคุณพิกุลต่อนะครับว่าเราจะดำเนิน
สื่อ
ได้ค่ะได้ได้ค่ะได้
การยังไงต่อไปนะครับ
ค่ะ
ได้ได้ค่ะได้
ครับขอบคุณมากครับคุณพิกุลครับขอบพระคุณมากนะครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะเราร้องขอความเห็นใจนะคะช่วยเหลือเราด้วย
สวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับคุณพิกุลครับครับก็ครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
อ่า
ค่ะ นอกจากที่เราคุยกับคุณพิกุลแล้วเนี่ยเราก็พยายามนะคะประสานไปที่
อืม
เอ่อ ท่านปราโมทราตรี ซึ่งเป็นหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ายอดโดมแต่ว่ายังติดต่อท่านไม่ได้
อืม ครับผม
อยากรู้เหมือนกันนะคะ ว่าโครงการนี้เนี่ย
เออทำไมไม่คิดยังไง
มันมี มีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร
คือต้องต้องฟังข้อมูลรอบด้าน
เออ แล้วมันมีความสำคัญยังไง แต่ว่าเท่าที่ทราบเนี่ย
อืม
อ่า บ้านแค่ด่อนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นหมู่บ้านที่มีเหมือนเป็นต้นตำรับของจระเข้
อืม อืมอืม
เขามีตำนานแบบนั้นนะ
ครับ
คือตอนที่ดิฉันมีโอกาสได้ไปร่วมกิจกรรมช่วงที่เขาจัดเทศกาลเปิดงานกุ้ง
คือที่นั่นมีจระเข้เยอะมาก่อน
ใช่ค่ะ คือเขาจะแสดงเนี่ยนะ คือเขาจะเอาหนังจระเข้เนี่ยมาโชว์ คือตัวจริงไม่มีแล้ว
อ๋อ
เขาเอามาโชว์เลยว่าเหมือนเป็นต้นกำเนิด แล้วเหมือนเป็นอะไรแบบเหมือน เหมือนเป็นต้นกำเนิดอะค่ะเหมือนเป็นที่อยู่ของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
โดย โดยที่เขานำแสดงอะนะคะเป็นนิทรรศการ
ฮะฮะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราได้คุยกับทาง ท่าน เอ่อ หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ายอดโดมเนี่ย
อืม
มันก็น่าจะชัดขึ้นว่าไอ้โครงการนี้เนี่ย
อืม อืม
มันเป็นมาเป็นไปอย่างไร แล้วมันสำคัญมันจำเป็นขนาดไหน
อืม
และที่สำคัญเนี่ยถ้าเกิดว่าเอามาปล่อยจริงๆเนี่ย จะมีมาตรการยังไงที่จะสร้างความมั่นใจให้ชาวบ้านเขามีความมั่นใจว่าเขาจะปลอดภัย
อืม อืม ครับ
คือถ้าถามดิฉันเองดิฉันก็ไม่กล้าเหมือนกันนะคุณสุชัย
ฮะ
ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าวันไหน เออ ปล่อยมันอยู่
<laughs> สามสิบกิโล
เออ
มันเดินมาถึงนะฮะ
ไม่แล้วที่สำคัญเนี่ย เวลาน้ำท่วมอ่ะ แถวนั้นน้ำเยอะหน้าหน้าน้ำอ่ะ
ใช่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 
โอ้โห ขนาดอยู่ในฟาร์มเนี่ยปิดอย่างดีมันยังออกมาได้เลยอ่ะ
เออ
แล้วนี่ปล่อยตามธรรมชาติอ่ะ
เออ
เป็น เป็นใครใครก็คงจะกลัวเหมือนกันนะคะ
ครับ
เย็นนี้ไปกินที่ไหน ศูนย์รวมอาหารถูกใจ ร่มรื่น หลากหลาย ไปยูพาร์ค สุดยอดร้านอาหารเด็ดของเมืองอุบล มารวมอยู่ที่นี่ เช่น แซบซอยเก้า บุฟเฟ่พลยางคำ ส้มตำถาด สองสี่เก้าเก้า ชาบูอินดี้ ร้านเนื้อย่างเกาหลี อุ๋งอิง กุ๋งกิ๋ง ที่จอดรถสะดวกสบาย บรรยากาศร่มรื่น กินเสร็จมีที่ช้อปปิ้งได้ตามใจ ยูพาร์ค ถนนชยางกูล แยกวนารม เปิดบริการ ห้าโมงเย็นถึง สี่ทุ่ม เย็นนี้ไปกินที่ไหน ศูนย์รวมอาหารถูกใจ ร่มรื่น หลากหลาย ไป ยูพาร์ค ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูน ศูนย์ หนึ่ง เก้า
โอ้โห ข้าวกะเพราหมูเนี่ยนะ ถ้าได้กินกับไข่ยางมะตูมอ่ะ อร่อยฟินเฟอร์เลยอะ
รู้ได้ไง
เคล็ดลับความอร่อยค่ะ ไข่ยางมะตูมที่เซเว่นอีเลฟเว่นกับข้าวกะเพราหมู
ไปเซเว่นกัน
ลงตัวเลย ไข่ที่เซเว่นอีเลฟเว่นกินกับอะไรก็อร่อย
สอศักยนต์ศูนย์บริการตกแต่งรถตู้ วี ไอ พี แห่งแรกของจังหวัดอุบลราชธานี ศูนย์บริการตกแต่งรถตู้ วี ไอ พี มาตรฐานและใหญ่ที่สุดในจังหวัดอุบลราชธานี มีให้คุณเลือกทั้งชุด วี ไอ พี และชุดประหยัดด้วยช่างที่มีความเชี่ยวชาญ ประสบการณ์ยาวนานกว่า ยี่สิบ ปี มีบริการหลังการขายที่จะทำให้คุณวางใจได้ สาขาหนึ่งตั้งอยู่ที่สามแยกทุ่งศรีเมือง ตรงข้ามศาลแขวง สาขาสอง ก่อนถึงสี่แยกทางไปเรือนจำ สอบถามคุณแอร์ โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 สอง ห้า สี่ หก ห้า หรือ ศูนย์ สี่ ห้า สอง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า
วันนี้ช่างน้อยช่างใหญ่ชอบใจ ยิ่งคนที่กำลังคิดจะสร้างบ้านหรือเจ้าของโครงการ มั่นใจในมาตรฐานสินค้า ถ้ามาใช้บริการที่เมืองวัสดุ เมืองวัสดุ ศูนย์บริการและจำหน่ายสินค้าวัสดุก่อสร้างครบวงจร สินค้ามาตรฐานของ เอส ซี จี คอตโต้หลังคาเหล็กไลออน สวยทนติดตั้งง่าย ประตูม้วนบานเลื่อนบานสวิง ตะแกรงไวเม็ดเหล็กคานไวแฟรงและสุขภัณฑ์ห้องน้ำ กระเบื้องปูพื้นมุงหลังคา สีทาบ้าน พร้อมวัสดุก่อสร้างอย่างอื่นครบวงจร คิดจะสร้างบ้านคิดถึงเรา เมืองวัสดุ สองศูนย์แปดหมู่เก้า ตำบลหนองกินเพล อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เมืองวัสดุหาง่ายๆ ตั้งอยู่ติดถนนสายวารินศรีสะเกษ โทร ศูนย์ สี่ ห้า สอง ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ศูนย์